ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กประจวบคีรีขันธ์ครับ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโอ้โหบ่ายสามก็ได้ขายแล้ว
จ้า จ้า
เจ๊เล็กขายตั้งแต่บ่ายสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขายไปแล้วค่ะคุณโจ
ขายไปแล้วนะ ชุดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็เตรียมตัวตั้งแต่เที่ยงนู้นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาขายนะฮะ มากับน้อยนาสองคนเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ มันมันมีอยู่เพลงไม่ใช่เหรอที่เขาร้องกันว่ามากันสี่คนนะ
เอ้ย
เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรเอ่ย
<laughs> อะไรแล้วมาสี่คน อันนี้คุณโจ
เมนูอะไร
แมงดา กุ้งสด หอยแครง
อือฮึ
ปลาร้านิดหนึ่งอันนี้คุณลูกค้า request มาว่าอยากได้ร้อยห้าสิบบาท
อืม
นะเราก็เอาใจนะฮะ แม่ค้าขายโจ๊กโต้รุ่งเรานี่เอง
สั่งกลับบ้าน
เอ่อเดี๋ยวพอเย็นมาเปิดร้านแล้วก็มาเอา
อ๋อ
แยกน้ำ กุ้งสด
กุ้งสด โหวันนี้เตรียมของมาแน่นเลยนะฮะ
เราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปค่ะคุณโจ
ใช่
เราเราถึงจะโควิดก็โควิดแต่เอาข้าวของมาน้อยเกิน มันไม่น่ากินนะคุณโจ
ใช่ ใช่ครับ
เหมือนบางทีหนูเอามาไม่เยอะเกินแล้ว หนูก็กะพอขายพอ พอคุณโจมาเจอขายไปบ้างแล้ว มันก็เหลือน้อยมันก็ไม่น่ากินอีกอะ
อ่า ใช่ใช่
พอวันที่เห็นคนมาเยอะเอ้าคุณโจก็ไม่มาอีก
ถนนคนเดิน ยังขายปกตินะถนนคนเดินเนาะ
<laughs> เนี่ย
อืม ปลาแมงดา
นี่แหละพิเศษแล้ว ร้อยห้าสิบบาท
อ่าไข่แมงดานะครับ นี่ไหลบัว
เวลาหนูไปนั่งกินโจ๊กนะร้านเนี้ยหนูได้หมูมาล้นถ้วยอ่ะ <laughs>
อืม อ๋อเหรอ ร้านประจำใช่ไหม
ค่ะประจำบางทีไม่ยอมมาตังหนูหนูก็ให้ยำไป
ครับ
อะไรเยอะแยะไป อ่า
ต่อไปยำปูม้า
อร่อย
ไหลบัว
จ้ะข้าวโพดนะคะ ชุดละเจ็ดสิบสองชุด
ข้าวโพด
ชุดละตัว
ครับ
<laughs>
แล้วหนาขำอะไร ซื้อหวยยังซื้อหวยยัง นี่ครับ
แต่ขับคะ
ครับ
หนูเอาน้ำแข็งให้น้อยหนาดองของทะเลลูกค้าแต่น้อยหนาน้ำแข็งผูกกับน้ำยำ
อืม อืม
<laughs> ไปแล้วค่ะ
ครับ เบลอเบลอ
<laughs> มา
ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้บ่ายสามนะครับ
จ้ะเนี่ยเราก็
เดี๋ยว
ลูกค้าโทรมานะคะ
เดี๋ยวพอสี่โมงก็คนเริ่มแน่นแล้ว
ใช่
แต่วันนี้แม่ค้าถนนคนเดินรู้สึกว่าจะมาไม่ครบทุกร้านนะครับสังเกตดูได้จาก
ไม่ครบ คนที่
ซุ้ม
คนที่เขากวนก็มี
อ๋อครับ
แต่ก็อีกแหละค่ะ อ่า บางที
ใครๆก็กลัวงั้นเลยเนาะ แต่ว่าเราก็ save เอานะฮะ
ใช่คุณโจน่ากินนะ
อย่างผมนี่ก็ save นี่อย่างผมก็ save ดูกัน
ไหนใช่ค่ะ แม้สองชั้นด้วย
นะสองชั้นนะ
ค่ะ โจเห็นยัง
ช่วงนี้ เห็นแล้วขนมใช่ไหม
อืมน่ากินเห็นไหม
อืมใช่
อ่าดูดิทำอะไรน่ากิน
ก็โควิดก็กลัวทุกคนแล้วครับ แต่ว่าชีวิตก็ต้องดิ้นรนกันไปครับ
ใช่
หากินอยู่นะครับ
ถ้ามันอยู่แบบไม่ต้องกินข้าวมันก็ดีนะ
อ่า ใช่
แบบมีป่าเปิดเลี้ยงไงเนาะ
อ๋อ
นะ
ยังไงก็ต้องออกมาข้างนอกอยู่ดีนะ มันก็มีความเสี่ยงนะ เราไปซื้อกับข้งกับข้าวก็ต้องออกมา
ใช่
ออกมาข้างนอก เราต้อง save ตัวเองนะฮะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ป้องกันกันเองนะครับ วัคซีนก็ยังไม่มีนะตอนนี้นะ มิถุนานู่น
แต่ว่าแต่แต่ตลาดประจวบบ้านเรานี่เขา
เขาป้องกันอยู่แล้วเนาะ
บางร้านเขาขึ้นป้ายเลยนะ
ถ้าไม่ใส่แมส
อ่า ถ้าไม่ใส่แมสไม่ขาย
ไม่ขายด้วย อ่า ดีนะ ดีครับ ดีครับ
ไม่แต่มันจริงนะ มันทำให้เราเป็น
ไม่ใส่แมสไม่ขาย
มันเป็นในเนี้ย มันเป็นการที่ทำให้เราสร้างวินัยนะคุณโจเนาะ
ใช่จริงจริงจริง
แต่เราก็ไม่กล้าติดป้าย เอ่อคนมาถ่ายไม่ใส่แมสไม่ให้ถ่ายเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่มีคนมาถ่ายเรา <laughs> จ้ะแต่ว่ามาทุกคนละค่ะ
<laughs> อ่าครับ เพราะผมใส่อยู่แล้วครับ ตอนนี้มัน
ถ่ายใส่ทุกคน
ใช่ เป็น เป็นการ อ่า หวาดระแวงซึ่งกันและกันซะแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ใครจะมีเชื้อในตัวบ้างเนาะ
แล้วคุณโจดู
โอ้ ปูม้า
อือฮึ
ปูม้าประจวบนะฮะ เฮ้ย เสียงบึ้ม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 อะไรเอ่ย
หูทำเป็นหูดี
<laughs> ทีแรกบอกไม่อยากได้ยินเสียงนี้
มันมันบาดหัวใจ
อ่า ใช่ แต่ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ดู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 ด้านนู้นนะ นี่วันนี้แดดดีแดดแรง ตัวเมียซะด้วย มีไข่ด้วย
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ เนี่ยพอไม่ปลาร้าเนี่ยคุณโจใส่เนื้อไปได้เลย
เหรอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีวิธีใหม่อีก ถ้าปลาร้า
อ่า
ถ้าคุณลูกค้ายิน อ่าทานอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยจริงๆอ่ะ
ครับ
อ่า ต่อให้แยกน้ำมาของทะเลใส่ไปด้วยได้ แต่ถ้าว่าไปไกลๆอ่ะ
อื ม
หนูจะแยกน้ำแยกเนื้อให้เลย
อ๋อ
บางทีมันมันต้นทางมันไม่ได้เค็มนะชิมกันก็อร่อยดีเนี่ย
เนี่ยดูไข่
แต่พอไปถึงแล้วมันเค็มเค็มไหมเนี่ยคุณโจมเค็มน้ำปลาร้านะ
อืม อืม
<laughs>
ยำปูม้า
จ้ะสองที่
ปูม้าไข่
จ้ะ
ปูม้าไข่ กลับบ้าน
ใช่ คุณโจโทรมา
จริงๆอยากจะถ่ายแบบเมนูที่ว่าเป็นถาดเป็นจานนะ แต่ว่าในแหละช่วงนี้คนจะเอาไปกินที่บ้านนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ก็ยังขายได้ใช่ไหมเจ๊เล็กที่ว่าเป็นจานแบบนั่งกินแป๊บๆได้อยู่
ได้
ได้เนาะ
ก็คือ
อ่า นั่งกินร้านนู้น
คือถ้าทานกันเยอะ ๆ เราก็ให้ช้อนไปทำช้อนกลางอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ คือเราก็ช่วยกัน save นี่แหละ
อือฮึ
แต่กลัวหมดก็ต้องอดตายอะนะคะ
ครับ
จริง ๆ
โอ้ นี่ แมงดา
อือฮึ
มาอีกแล้ว ไข่แมงดา ร้านนี้ไม่ขาดเลยนะสำหรับแมงดานะ น้อยครั้งเดียวไม่มีนะ
จ้ะ
จะมีขาประจำนะฮะ
ค่ะ
นี่ โอ้
ก็ ได้อยู่ อย่างคุณลูกค้าสั่ง
แมงดาจ้า ไข่เต็มพุงเลย
ค่ะ
ไข่เต็มตัวนะครับ
คุณโจต๊อปไว้ก่อนไหม
อะไรที่โดนไหนดูสิโอ้ตัวนี้โดน
มันแน่นกว่าตัวนั้น
ตัวนี้โดนนะครับ ไข่แมงดา
นะ ดูดิเห็นไหม
เออ นี่ร้านนี้แน่นๆนะ
ค่ะ
ไข่แมงดาแน่นๆจ้า นี่
อาน่า